สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่ผ่านการล้างมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน ตามคำสัญญานะครับ เพื่อนสมาชิกครับเ, เมื่อเราล้างพระสมเด็จออกมาเนี่ยเราจะเห็นสีวันหน้าเขาจะต่างกันนะครับ เวลาเราไปเจอพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิกใน YouTube ในโซเชียลใน ไลน์ ใน Instagram ใน TikTok ทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์นำมาลงเนี่ย ก็ตามนั้นแหละครับสีสันวรรณะก็ตามนั้นแต่ว่า เขาจะเพิ่มสีตกแต่งสี เข้ม บ้างจางบ้าง นะ แน่นอนนะครับสีพระสมเด็จที่เราเห็นในรูปนะในสมุดทำเนียบพระสมเด็จ TikTok ไลน์ Instagram Facebook ทั้งหลายเนี่ย เขาจะไม่เหมือนองค์จริงนะเพื่อนสมาชิก เวลาเราจะซื้อตกลงราคากันเราอย่าเพิ่งโอนตังอย่าเพิ่งจ่ายตังจนกว่าเราจะเห็นองค์จริงนะ เอ่อเรามักจะเรียกว่าไม่ตรงปก ก็ก็ตรงปกเลยครับแต่ว่าสีเขานี่จะไม่เหมือนจริง เราเห็นสีอย่างนี้เวลาเจอองค์จริงนี่เราอาจจะ ไม่ชอบก็ได้นะเพื่อนสมาชิก เราเห็นสีพระสมเด็จใน TikTok บ้างใน YouTube ในโซเชียลในสื่อในเฟซกลุ่มพระสมเด็จทั้งหลายเนี่ย สีนี่มันเติมแต่งได้นะมันเข้มมันจางมันหนักได้แต่เวลาองค์จริงเนี่ยมันแตกต่างกัน ดังนั้น เรา เราต้อง อย่าไปตัดสินที่สีพระสมเด็จนะเพื่อนสมาชิก ครูเตรียมประไว้ท่านบอกว่าสีของพระสมเด็จเนี่ยมีมีทั้งหมดนะหนึ่งสีน้ำนมสีจำปีสีงาช้าง สีดินดิบนะสีสีน้ำข้าวสีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้าสีลาน สีมะกอกสุกสีแตกลายสังคโลกสีแตกลายขนกปลอดสีงาช้าง สีช็อกโกแลตอ่อนๆสีเมล็ดพิกุลแห้ง แล้วก็สีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทองสีมะกอกสุกนะสีแตกลายไข่นกปลอดพวกนี้ คือสี ยี่สิบสีที่ว่ามาเนี่ยนั่นแหละ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะตัดสินพระสมเด็จองค์ไหนแท้องค์ไหนไม่แท้ดูเพียงสีไม่ได้นะเพื่อนสมาชิก นะครับเพราะสีนี้มันก็เป็นไปตามมวลสารยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย นะ แต่ละยุคเนี่ย มวลสารก็แตกต่างกันดังนั้นมวลสาร ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมือง หินศิลาสกุลหินแร่ทองดินโป่งเหลือง ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิดิเจผงตรีนิสิงเหเนี่ย เมื่อผ่านการเวลาเมื่อมาเจอมวลสารเมื่อมาเจอกระบวนการต่างๆผ่าน ผ่านพวก เอ่อออกซิเจน ไฮโดรเจน ไนโตรเจน แคลเซียม คาร์บอน ต่างๆที่มากับแสงของพลังงานธรรมชาติเนี่ยทำให้สีพระแตกต่างกันทั้งที่เป็นพระแท้นะสีแตกต่างกันแน่นอน ดังนั้นเพื่อนสมาชิกอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ เพียงเห็นสีนะ เอาตามนั้นนะครับอย่างองค์เนี้ย สมเด็จวัดระฆังองค์เนี้ย พิมพ์ทรงวรรณะท่านนี่โอ้โหถ้าใครเห็นองค์ครู เรียกว่าองค์ฉายา องค์กำนันน่ะนะฉายาท่านน่ะองค์กำนันน่ะถ้าหากว่าใครไปดูองค์นั้นน่ะ นี่เลยนะครับออกจากแม่แบบ เดียวกันนะ ออกจากแม่แบบบล็อกพิมพ์เดียวกันเลยนะ พิมพ์เขาจะไม่ค่อยลึกนะถ้าองค์องค์กำนันเนี่ย ฉายาท่านองค์กำนันเนี่ยสีแม่แบบเขาจะไม่จะไม่ลึกเท่าไหร่แต่ว่า ดูรูปทรงแล้วสวยงามนะอย่างองค์นี้นะเพื่อนสมาชิกดู ด้านข้าง นี่คือด้านหลัง การล้างนะพ่อใหญ่มหา ที่เพื่อนสมาชิกถามพ่อใหญ่มหาเอาน้ำส้มสายชูนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นพระพระปลอมพระโรงงานพระหมักพระทอดพระแช่พระเวฟมาตากมาเนี่ย เจอน้ำส้มสายชูไม่ถึงสี่นาทีแล้วครับแค่สองนาทีนี่ก็ยุ่ยหมดแล้วนะ ไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นแต่ว่าครูบาอาจารย์บางท่านบอกให้เอา จระบี ล้างก็มี <laughs> หนักหน่อยก็คือน้ำเอ่อน้ำไฮเตอร์ไฮเตอร์ขาวที่เราซักผ้านี่อันนี้หนักเลยนะแล้วก็ หรือแม้กระทั่งยาหม่องยาหม่องนี่ก็ใช้ได้นะแต่จระบีกับน้ำไฮเตอร์พ่อใหญ่มหาไม่ไม่ไม่แนะนำนะ แต่ที่พ่อใหญ่มหานิยมทำก็คือ น้ำส้มสายชูถ้าเพื่อนสมาชิกมีพระสมเด็จไม่เยอะนะมีองค์สององค์นี่พ่อใหญ่มหาไม่แนะนำนะไม่แนะนำเลยเพราะว่าเสียดายนะ ท่านต้องมีพระสมเด็จเยอะหรือไม่ท่านมีองค์เดียวท่านอยากล้างก็ได้แต่กรณีท่านอยากศึกษาท่านอยากดูเนื้ออยากดูรูปลักษณ์ภายในนะ เป็นองค์ครูว่างั้นเถอะพ่อใหญ่มหาก็อย่างนั้นแหละครับ เมื่อเรามีพระสมเด็จเยอะเราก็อยากจะรู้ศึกษาแนวทางพ่อใหญ่มหาล้างพระไม่ต่ำกว่าสี่หรือห้าองค์นะที่ล้างนะ พ่อใหญ่มหามั่นใจว่าแท้แน่นอนจึงล้างดูพอล้างออกในห้าองค์นี้มวลสารแตกต่างกันเลยเนื้อด้านในก็แตกต่างกันนะ เอาตามนี้นะเพื่อนสมาชิก นะครับ ถ้าท่านดูโดยส่วนตัวว่าแท้ก็คือแท้ไม่ต้องล้างไม่แนะนำให้ล้างนะเพราะการล้างเนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกหลายปีเนื้อพระปูนเปลือกหอยถึงจะเข้าสู่สภาพเดิม เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู เต็มองค์เลยนะ แบบขยายใกล้ๆเราดูอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนพระใหม่นะ ดูสีสันเป็นอย่างนี้พระพระล้างจะเป็นลักษณะสีอย่างนี้หมดนะ ดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆสมาชิกเห็นไหมครับนี่สีเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะอย่างนี้แต่สีเขานะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ดูผ่านเลนเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับนี่ เห็นไหมครับ ยุบแยกแตก ประมาณนี้แต่ถ้า ถ้าเราเข้ากล้องขยายก็จะเห็นชัดเนื้อด้านในนะ เขาจะใช้เวลาหลายหลายหลายปีนะถ้าเป็นสิบปีนี่โอ้โหเนื้อนี่ฉ่ำเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆดู ดูพระที่ผ่านการล้างมานะ เรามาดูให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับทีนี้ว่าเป็นยังไงเนื้อด้านใน เราดูด้านนอกเมื่อกี้เนี่ยเต็มองค์สีสันวนะเขาก็จะดูเหมือนเหมือนพระใหม่ถูกต้องไหมครับ ครูบาอาจารย์แล้วท่านก็พูดแล้วนะพระล้างดูอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าวันเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาในการซ่อมแซม ผิวพระเขาก็จะสวยงามกลับมาเหมือนเดิมนะฉ่ำ นวลผ่อง คุ้มราคาในการล้างอ่ะเพื่อนสมาชิกนะ เรียกว่าคุ้มนะ คุ้มราคาในการล้างแหละ ถ้าท่านอยากศึกษาพระแท้นะ ท่านจะเห็นเนื้อเลย อันนี้เป็นเนื้อว่านนะเพื่อนสมาชิกเป็นเนื้อว่านเราจะเห็นเม็ดเกสรว่านต่างๆเนี่ยดำๆเนี่ย เม็ดเล็กๆเนี่ยนะ เพื่อนๆดู เนื้อ เนื้อเขานี่ก็จะ ดู องค์นี้ สีสีเขาจะเหมือนดอกจำปานะ สีดอกจำปาเนี่ย เขาจะเหลืองอมขาวนิดๆนะประมาณนี้นะครับ เหลืองอมขาวเป็นแบบนี้ เพื่อนสมาชิกดู ดูพระที่ผ่านการล้างนะพ่อใหญ่มหาจะให้ดูวันนี้สามองค์เลยนะที่ผ่านการล้าง เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ดูไกลๆเนี่ยสีเขาก็จะดูเหมือนใหม่ๆแต่ถ้าดูใกล้ๆนี่ฉ่ำเลยนะเพื่อนๆดูเห็นไหมครับนี่ ปูนเปลือกหอยอะนะ เกศนี่เลือนลาง เลือนลางเบาบางเนี่ยดูซุ้มระฆังด้านบนเขานะ เพื่อนสมาชิกจะเห็นลักษณะการม้วนเข้าไป เห็นไหมครับเนี่ยการม้วนเข้าไปของเนื้อเขาเนี่ย เนื้อพระสมเด็จซุ้มระฆัง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดขาวนี่อยู่ด้านในหมดเลยนะ ล้างออกมาในมวลสารลอยเลยนะเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย แน่นอนแหละครับอย่างเงี้ยเอาไปขายเขาก็ไม่ซื้อแหละครับผิดพิมพ์ ดูไม่สวยดูเหมือนใหม่สารพัดที่เขาจะพูดนะถ้าสายพาณิชย์นะ แต่ถ้าสายอนุรักษ์ก็ดังที่พระมหาบอกนะท่านอยากศึกษา เป็นการส่วนตัวท่านก็เก็บรักษาดูเป็นแนวทาง ผงพุทธคุณ เนื้อผงเกสรเขาก็จะมีดำๆเล็กๆเนี่ยขาวเหลืองแดงอย่างเงี้ยที่เราเห็นอย่างเงี้ย นี่คือเกสรนะ เกสรว่านมงคล เพื่อนสมาชิกดูด้านในเห็นไหมครับเม็ดแดง แคลไซต์อนาคอนไนขึ้นขาวเหมือน เหมือนผุยหิมะนะเพื่อนๆนะเนี่ย ดูซุ้มระฆัง ทุกจุดนะเพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังพระสมเด็จแท้เขาเนี่ยเขาจะไม่ลาดชันและตึงนะ นี่เขาจะม้วนเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย เรียกว่าหดเข้าไปด้านในอะนะ เราดู ด้านหลังนะ นี่คือด้านหลังนะครับ เนี่ยสนิมน้ำสนิมเหล็ก มหัศจรรย์สวยงามนะเพื่อนสมาชิกนี่ สวยงามมากนะ งดงามสวยงาม เราดูด้านหลัง ดูด้านหลังแล้วจะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหน้านะนี่คือผิว ผิวด้านนอกออกนะ ผิวพระสมเด็จที่ผ่านการล้างเมื่อผิวด้านนอกออกเนี่ยที่ปกคลุมด้วยลักดำนะ หรือชาติแดงเนี่ยนะ ออกไปแล้วเนี่ยผิวพระก็จะเป็นอย่างเงี้ยคนโบราณที่เขาใส่ชาติแดงใส่ลักดำไว้ก็เพื่อ กระชับ ป้องกันผิวพระสมเด็จที่จะแตกหรือว่าชำรุดออกนะ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านด้านข้างนะครับทีนี้ดูด้านข้าง เนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูเม็ดแดงเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดแดง นี่คือเม็ดแดงนะแดงแบบพระสมกอกำแพงสีต้องอย่างนี้นะแล้วก็เนื้อเนี่ย เม็ดพระธาตุ ผงพุทธคุณ เขาก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะ มันวาวใสเลยทีเดียว เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูเม็ดพระธาตุเขาสิครับเป็นหินเลยนะ ต้องขึ้นมาอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับความงาม นี่คือด้านข้างนะครับ เราเห็นแล้วนี่เราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะ เราอย่าไป เราอย่าไป กังวลว่า พระแท้ต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราพิจารณา โยนิโสมนสิการ ถ้าแท้ก็องค์ความรู้ของเราชัดเจนเราก็เก็บรักษาไว้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ ลักษณะ เรียกว่าบ่อน้ำตายไหมก้อนมวลสารในหลุมเนี่ย เขายุบยุบลงไปใช่ไหมครับ เมื่อเขายุบลงไปเนี่ยขอบเขาจะคมอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิก ขอบเขาก็จะคมเลยนะ เนี่ยลักษณะ ความเป็นธรรมชาตินั่นแหละครับ เนี่ยหลุมเนี่ยเขายุบลงไปใช่ไหมครับเมื่อยุบลงไปเนี่ยขอบเขาจะคม คมเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเม็ดแดง แล้วมาดูเม็ดดำสิเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ก้านธูปนะ เซียนบางท่านบอกว่าการธูปก้านธูปนี่ไม่เลยนะก้านธูปเป็นไม้ไผ่บางๆไม่ถึงร้อยปีนะ ปีสองปีถูกผิวอากาศถูกผิวเนื้อเราถูก ละอองฝนถูกมวล อากาศที่อับชื้นเนี่ยยังไงไม้ไผ่เล็กๆที่เป็นก้านธูปก็ผุพัง แล้วเวลาเขาไปเจอ ก้านธูปไหม้เนี่ยต้องเป็นขี้เถ้านะมันไม่ได้เป็นดำๆอย่างนี้นะ เซียนบางคนเนี่ยพูดผิดเลยนะบอกว่าก้านธูปนี่ผิดเลยไม่ใช่นะเพื่อนสมาชิก ดำๆไม่ใช่ก้านธูปก้านธูปเนี่ยโอ้โห เราจุดธูปบูชาพระโต๊ะหมู่บ้านเราห้องพระนะเขาก็จะกลายเป็นขี้เถ้า ไม่มีหรอกครับที่จะสีดำติดไว้ถ้าสีดำติดไว้จริงๆก็ไม่ถึงปีนะถ้ามาอยู่ในพระสมเด็จเป็นร้อยปีอยู่ไม่ได้หรอกกับก้านธูป นะ ดังนั้นเราไปเจอดำๆอย่างเงี้ย ก็ แร่ธาตุกายสิทธิ์เท่านั้นแหละครับ เขาเป็นเซียนระดับใหญ่เลยนะระดับท่าพระอาทิตย์ทั้งหลายนะนะ <laughs> บอกว่าการทูบว่างั้นนะไม่ใช่ละนี่คือเม็ด เม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย เม็ดเนี้ยโอ้โหแบบสวยงาม สวยงามและคลาสสิกนะครับ เนี่ยเราจะเห็นบ่อน้ำตาที่พ่อมหาบอกมา ทุกจุดนะก็จะคมเห็นไหมครับเนี่ย ขอบก็จะคม เพราะมวลสารเขายุบไปด้านในเนี่ยขอบก็จะคมก็จะไม่ทื่อ เพื่อนสมาชิกดูเม็ดเทาเม็ดนี้นะ สวยงามมากนะเม็ดเทาเม็ดนี้นะครับ เราดู การยุบไปของ พื้นพระนี่สวยงามนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยคลาสสิกมาก นี่คือ เรียกว่า เส้นบังคับพิมพ์เขาก็จะแบบลึกนะองค์เนี้ย เพื่อนสมาชิกดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอติดตาม คลิปต่อไปองค์ถัดไปนะจะเอาองค์ที่ล้างเหมือนกันมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ